กลับมานี่เป็นโดมินิกันครับ ครับ โอ้ชนะ ทำให้ไม่มีแค่สามเซตแล้วนะครับ
ไปส่งงาน
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ได้รื้อจักร โค้งห้าเส้น ทางข้างล่าง
อย่าบังดันออกไปได้ เดินว่างลำ เอ็นจริง มันไม่ได้ลง
สาเหตุที่ที่รื้อมาดูก็คือ นี่นะครับเพื่อนๆมืดนิดนึง ใบมีดตัวนี้มันขยับได้ เวลาเย็บไปนี้มันจะเสียงดัง เผลอๆมีอะไรหักข้างในเนี่ยไม่สามารถทับก็พื้นเหยียบไปนั้นเพื่อนๆ ก็คือสาเหตุที่มันเสียงดังก็คือจะมีน็อตตัวนี้หลุดออกมา นี่นะครับ จะมีน็อตตัวนี้หลุดออกมาเห็นไหมเพื่อนๆก็คือจะอยู่ระหว่าง ข้างในนี้ สายน้ำมันจักร นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ จะน็อตตัวนี้มันหลุดออกมา ก็คือเอาน็อตตัวนี้ ใส่เข้าไปก็คือน่าจะได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เราก็เช็คอ่าเช็คอย่างอื่นไปด้วยอาการ สายน้ำมัน ก็คือตอนนี้มาออกมาซ่อมจักรอยู่ข้างนอกก็คือไม่มี คนถ่ายให้ไม่มี น้องนกไม่ได้มาด้วยนะครับก็เลยจะถ่ายยากอยู่นิดหน่อย คือมาอธิบายอาการเฉยๆ แต่จะให้ถ่ายไปด้วยซ่อมไปด้วยก็คือไม่ไม่สะดวกนะครับเพื่อนๆ ไขออกมานี่ก็คือนี่เห็นน็อตเลยติดอยู่ตรงนี้เลย มา นี่หน่อย มันอยู่จะอยู่ตรงใต้ เห็นไหมเพื่อนๆขาวๆตรงนั้นอะ น็อตไปอยู่ ไม่มีใครจับไฟให้ด้วย อยู่ตรงนี้ ข้างในนี้นะเนี่ย นี่ก็คือจะมีเศษด้ายมา ติดพันอยู่กับไอ้ใบพัดลมตัวนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวซ่อมตัวนี้เสร็จแล้วก็แกะออก ปกติ พัดลมใบพัดเนี่ยมันก็จะหมุนแต่ของมันเองนะครับ เน้นไปพร้อมกันหมดเลยเพราะมันมีเศษด้ายติดอยู่ตรงนี้ เอาล่ะเพื่อนๆอธิบายแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆมีท่านไหน มีปัญหาเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็หาวิธีแก้ไขให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาแค่นี้ก่อนนะครับพบกันคลิปคลิปต่อไปครับ มันไม่มีใครถ่ายให้ก็เลยจะลำบากนิดหน่อย สวัสดีครับ